ไก่เบส ราชาไก่เนื้อ หรือเป็นที่รู้จักว่าราชินีแห่งสัตว์ปีกจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นไก่ที่บรรดาเชฟร้านอาหารในโลกนี้ต่างชื่นชอบครับ นอกจากไก่เบสสีขาวนะครับที่มีหงอนสีแดงที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั้น ยังมีอีกหนึ่งแบบที่เป็นสีขาวเช่นกัน ที่หายากและซ่อนความพิเศษยิ่งกว่า ไก่เบสสีขาวชนิดนี้ก็คือไก่เบสหงอนสีชมพูนั่นเองครับ มันคือเครื่องหมายบอกถึงพันธุกรรมที่เหนือกว่า ว่ากันว่าเนื้อสัมผัสนะครับที่นุ่มละมุนรสชาติที่ซับซ้อนละเอียดอ่อนนะครับ จนกลายเป็นของหายากที่เชฟกูเมทั่วโลกต่างเสาะหาครับ อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในหงอนสีชมพูนี้ครับ มันแตกต่างจากไก่เบสหงอนแดงที่เราคุ้นเคยและรู้จักกันดีอย่างไร และทำไมนะครับมันถึงถูกยกให้เป็นเพชรเม็ดงามครับ ชวนเพื่อนๆติดตามได้ในตอนนี้ครับ ไก่เบส Pale Crest นะครับ Pale ก็แปลว่าสีอ่อน crest ก็แปลว่าหงอนนะครับ หรือจะเรียกว่าหงอนอ่อน หรือว่าหงอนสีชมพูนะครับ กล่าวกันว่าเป็นแบบที่ดีที่สุดนะครับในการผลิตเนื้อ ซึ่งมันมีให้พบเห็นน้อยมากนะครับ ไม่ว่าจะในอเมริกาหรือ ประเทศอื่นๆในยุโรป ซึ่งเราก็จะพบเห็นไก่เบรสที่มีหงอนสีแดงเป็นหลัก ซึ่งแตกต่างจากไก่เบรส standard หงอนสีแดง และไก่เบสสีต่างๆนะครับ ทั้งพันธุกรรมและคุณภาพเนื้อนะครับ เมื่อเทียบไก่เบสแบบอื่นๆครับ ไก่เบสสีขาวแบบ Pale Crest หรือว่าไก่เบสหงอนสีชมพูนะครับ มีความทนทานและปรับตัวได้ดีนะครับ กับการเลี้ยงปล่อยแบบอิสระ เนื้อไก่เบสชนิดนี้นะครับ ได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูงนะครับ ก็เช่นเดียวกับไก่เบส ชนิดหงอนสีแดงนะครับ เนื่องจากเนื้อมีความแน่นแต่ก็นุ่ม มีไขมันแทรกนะครับ ทำให้เนื้อมีความชุ่มฉ่ำรสชาติเข้มข้นเมื่อปรุงสุก กล่าวกันว่านะครับไก่เบสหงอนสีชมพูนะครับ มีรสชาติละเอียดอ่อนกว่าเล็กน้อยนะครับ มันถูกบรรยายว่านะครับมีรสเนื้อสัมผัสนะครับ เนียนนุ่มเหมือนกำมะหยี่นะครับ พร้อมกับรสชาติ ที่คล้ายถั่วเล็กน้อยนะครับ จึงทำให้เป็นที่ชื่นชอบของเชฟระดับกูเมนะครับ กูเมนะครับ อธิบายย่อๆก็คือ เชฟหรือร้านอาหารนะครับ ที่ใช้วัตถุดิบหายากและคุณภาพสูงนะครับ การกระจายตัวของไขมันที่แทรกระหว่างเนื้อนะครับ ยังคงความชุ่มชื้นนะครับ ในระหว่างปรุงอาหาร ก็คือจะมอบประสบการณ์ในการรับประทานอาหารไม่เหมือนใครนะครับ ทั้งความนุ่มและรสชาติทำให้ไก่เบสหงอนสีชมพู หรือว่า Pale Crest นั้นนะครับ เป็นตัวเลือกที่ น่าปรารถนาอย่างยิ่งนะครับสำหรับการทำอาหารฝรั่งเศส แบบดั้งเดิม เช่น poulet de Bresse à la crème นะครับ ซึ่งความละเอียดอ่อนของรสชาติจะเข้าได้ดีกับซอสต่างๆ ในขณะที่ไก่เบสหงอนสีแดงนั้นเป็นที่นิยมนะครับและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุด แต่ไก่เบสหงอนสีชมพู เป็นพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้เพาะพันธุ์ไก่เบสฝรั่งเศส โดยเป็นสายพันธุ์ย่อยนะครับที่แยกจากไก่เบสหงอนแดงทั่วไปที่เราพบเห็นนะครับ ถือว่าเป็น rare item นะครับของหายากนะครับ จะว่าเป็นของเก็บหรือของสะสม ก็ว่าได้ อย่างในประเทศอเมริกานะครับ มีผู้เพาะพันธุ์สองรายเท่านั้นนะครับ ที่มีในอเมริกานะครับ พอเขาเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ เขาจะต้องรีบแยกไก่เบสสีชมพูนั้นออกมาในอีกส่วนหนึ่ง เลี้ยงแยกต่างหากนะครับในกรณีของไก่เบสหงอนสีชมพูนะครับ เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก ซึ่งว่ากันว่านะครับมีพันธุกรรมที่เหนือกว่า ซึ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ ถ้าไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดลึกลงมาจริงๆ เกี่ยวกับสายพันธุ์นี้นะครับ ผมก็คาดว่าในประเทศไทยก็ไม่น่าจะมีใครรู้นะครับว่ามีประเภทหงอนสีชมพูแบบนี้ในย่าน Southeast Asia นะครับฝรั่งที่ หรือว่าชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่อย่างในมาเลเซียนะครับ ในกัมพูชานะครับ ในลาว ในเวียดนามนะครับ ก็มีบ้างนะครับที่ เขา สั่งนะครับไก่เบสหงอนสีชมพูจากผมไปนะครับ ก็เคยส่งไปให้ทางกัมพูชานะครับ เวียดนาม แล้วก็มาเลเซียนะครับ แต่น้อยมากครับน้อยมากที่จะรู้จักจริงๆนะครับ ครับทั้งหมดคือเรื่องราวของไก่เบสสีขาวนะครับ ที่แยกตัวย่อยออกมาจากไก่เบสสายพันธุ์หลักหนึ่งสายนะครับ คือไก่เบสหงอนสีชมพูนะครับ หรือว่าหงอนซีดนะครับ หรือจะเรียกว่า Pale Crest นะครับ ไก่เบสนะครับ นอกจากจะมีชื่อเสียง ทางด้านในการทำอาหารหรือว่าที่เขากล่าวกันว่านะครับ เป็นไก่ที่ที่พูดถึงกันว่าอร่อยที่สุดในโลกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะความอร่อยมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับไก่เบสนี่นะครับที่มันมากกว่า เรื่องนี้ที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ ไก่เบสนั้นนะครับให้ไข่ดกถึง สองร้อยห้าสิบ ใบต่อปีนะครับ และกกไข่เลี้ยงลูกเองได้ ในความที่มีไข่เยอะถึง สองร้อยห้าสิบ ใบต่อปีเนี่ย มันสามารถผลิต ลูกไก่ทำเป็นไก่เนื้อนะฮะ ได้เยอะมากโดยใช้แม่พันธุ์ไก่พ่อพันธุ์ไก่น้อยมากนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าหนึ่งเท่าของไก่ทั่วไปนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากครับ แล้วก็สามารถทำให้ เพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรน่ะสามารถผลิตไก่เนื้อโดยใช้พื้นที่น้อย ใช้โรงเรือนน้อยได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับสำหรับไก่เบสราชินีไก่เนื้อนะครับ ก่อนจะจบตอนนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูไก่เบส หงอนสีชมพูนะครับ อันนี้ของเกษตรกร ในประเทศอเมริกานะครับ ก็ค่อนข้างจะหาได้ยากในอเมริกาก็หาได้ยากมากนะครับ จากในรูปนะครับของเกษตรกรท่านนี้อาจจะอายุเยอะแล้วก็โทรมไปนิดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีลักษณะหงอนสีชมพูนะครับ แต่บางทีถ้าเลี้ยงให้สมบูรณ์กว่านี้หงอนจะเข้มกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวในตอนต่อๆไปนะครับ ผมจะมาเจาะลึก เกี่ยวกับ เรื่องไก่เบรสหงอนสีชมพูนี้เลยนะครับ หรือว่าที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Pale Crest นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ